งคมก็โดยทาน พระกรุณยภาพนี้ ขอเชิญพระคุณท่าน ผู้เปรียบปานพระชินสีห์ โปรดเผยพระธรรมสี ให้กระจ่างสว่างเถิด นิมนต์เจ้าค่ะ
เรื่อง ตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ ตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ ถ้ารู้วิธีเลือกเองได้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัณหังธัมมังวิปหายะ สุขังภาเวทะบัณฑิโต โอกาอโนกะมาคัมมะ วิเวเกยถาภูระมันติ ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อชี้ธรรมสว่างใจ <coughs> เพื่อชี้ธรรมสว่างใจในความเป็นไปของชีวิต เพื่อให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของแต่ละคนที่ดำรงชีพในชาตินี้ และเพื่อสร้างปัจจัยต่อไปในภายภพหน้าต่อไป เท่าที่เวลาอันสั้นๆ เล็กน้อย นี้จะอำนวยประโยชน์ให้ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป พระธรรมเทศนาที่จะแสดงในวันนี้ได้แก่เรื่องจะตกนรกและขึ้นสวรรค์เป็นกัน ที่ถามผู้ฟังทุกคน และผู้ตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุด ก็คือ ผู้ฟังทุกคนแต่ละคนเหมือนเดิม และให้คิดตามว่าเรานั้นอยู่ในข้อไหน จะไปทางนรกหรือทางสวรรค์ ก็พอจะรู้เองได้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งมีชีวิตในโลกเรานี้มีมากมายหลายชนิด ตามที่พวกเราก็เห็นกันอยู่ในวันนี้ แต่ส่วนที่เรามองไม่เห็น ก็ยังมีมากมายเช่นกัน พระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์เป็นผู้มีญาณพิเศษ ล่วงรู้ได้ถึงความมีอยู่ของสัตว์นานาชนิด ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทั้งมีร่างกายและไม่มีร่างกาย และเกิดได้ในหลายภพต่างกัน ตามแต่ความละเอียดของจิต และกรรมที่ส่งให้ไปเกิดแตกต่างกัน การที่สัตว์ทั้งหลายมีร่างกายแตกต่างกัน เกิดในภพที่แตกต่างกันนั้น เป็นไปด้วยการกระทำของแต่ละคน เป็นตัวกำหนดว่าจะเกิด ณ แดนใด หรือเป็นสัตว์ชนิดใด ไม่ใช่เพราะมีใครกำหนดให้ไปเกิด ในโอวาทปาติโมกข์คือคำสอนหลักของพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงจำแนกกรรมที่เกิดจากการกระทำของแต่ละคนออกเป็นสามอย่างคือ การกระทำชั่ว จะมีผลทำให้ผู้ทำไปเกิดในทุคติภูมิ เช่น นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน การกระทำความดีจะทำให้ผู้ทำไปเกิดในสุคติภูมิ คือสวรรค์ชั้นทั้งหกชั้น และโลกมนุษย์เราด้วย การฝึกสมาธิจนได้ฌาน จะทำให้ผู้ฝึกไปเกิดในรูปาวจรภูมิ และอรูปาวจรภูมิ คือพรหมโลก 20 ชั้น หรือทำให้สิ้นอาสวะกิเลส บรรลุอรหันต์แล้วนิพพานก็ได้ ในวันนี้จะแสดงเฉพาะที่ทำให้ตกนรกและขึ้นสวรรค์เท่านั้น เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราทุกคน และพวกเราจะต้องได้พบแน่นอนในวันข้างหน้า หลังจากลาลับไปจากโลกนี้แล้ว เพียงชั่วขณะจิตเท่านั้นก็จะได้พบเห็นประจักษ์แล้ว นรกเป็นที่เกิดของผู้กระทำชั่วมากๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนถูกนำไปฝังไว้ ส่วนสวรรค์เป็นที่เกิดของผู้ทำบุญมากๆ ทรงตรัสว่าเหมือนได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ นรกเกิดได้ด้วยการทำบาป ส่วนสวรรค์เกิดได้ด้วยการทำบุญ ตราบใดที่บาปกรรมยังไม่หมด ก็ไม่พ้นจากนรกไปได้ ตราบใดที่บุญยังไม่หมด ก็ยังไม่จุติจากสวรรค์ ตราบนั้นเหมือนกัน ดังนั้นการที่เราจะตกนรกหรือจะขึ้นสวรรค์นั้น ไม่มีพระพุทธองค์ใดช่วยเราได้ ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองทั้งหมด ว่าเราทำดีหรือทำชั่วไว้มาก กรรมเช่นไรทำให้ไปเกิดในนรก หรือกรรมเช่นไรทำให้เราไปเกิดในสวรรค์นั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงอธิบายไว้ละเอียดมาก ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 24 ตอนปัญจมปัณณาสก์ เรื่องนิรยสักขสูตรและสามัญญวรรค ตอนเหตุให้เกิดในนรกและสวรรค์ เหตุที่ทำให้คนไปเกิดในนรกได้นั้นพระองค์ตรัสว่า ด้วยเหตุ10ประการคือ 1 เป็นคนฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ มีจิตหยาบช้า มีมือเปื้อนเลือดอยู่เสมอเสมอ ยินดีพอใจในการฆ่า ขาดเมตตาในสัตว์ทั้งปวง เมื่อทำบ่อยๆ จิตยิ่งหยาบมากขึ้น เมื่อจิตหยาบมากๆ ก็ฆ่าได้แม้กระทั่งมนุษย์ด้วยกันเอง นอกจากทำเองแล้วยังไม่พอ ยังชักชวนผู้อื่นให้ร่วมขบวนในการฆ่าและเบียดเบียนนั้นด้วย และมีความดีใจพอใจภาคภูมิใจที่ได้ฆ่าผู้อื่น คนประเภทนี้หลังจากตายแล้วย่อมได้เกิดในนรกแน่นอน 2 เป็นคนชอบลักทรัพย์ ขโมยทรัพย์ผู้อื่น ชอบฉกชิงวิ่งราวทรัพย์ที่เขาไม่ได้ให้ด้วยความพอใจหรือทำการฉ้อโกงเอาทุจริตคอร์รัปชันเอาทั้งที่เป็นของหลวงของราชการหรือของสงฆ์ นอกจากนั้นแล้วยังชักชวนคนอื่นให้ร่วมทำด้วย และยินดีพอใจหลังทำสำเร็จ คนประเภทนี้ก็ตกนรกเช่นกัน 3 เป็นคนชอบผิดลูกผิดภรรยาของผู้อื่น ละเมิดในสตรีที่เขาหวงห้าม หญิงที่มีผู้คุ้มครองดูแลรักษาไว้ คือมีมารดา มีบิดา มีพี่ชายน้องชาย มีพี่สาวน้องสาว หรือมีญาติดูแลคุ้มครองอยู่ หรือแม้กระทั่งหญิงที่เป็นคู่หมั้นของผู้อื่น ก็จัดเป็นหญิงต้องห้ามด้วย นอกจากตนเองทำเองแล้ว ยังชักชวนคนอื่นทำด้วย และยินดีพอใจที่ได้ทำพฤติกรรมเช่นนี้ ก็ทำให้เกิดในนรกเช่นกัน คนสามประเภทนี้ คนสามประเภทที่แสดงมานี้ เป็นการทำความชั่วทางพฤติกรรมหรือทางร่างกาย คือความชั่วแสดงออกมาทางการกระทำ สี่ เป็นคนชอบพูดเท็จ จงใจหลอกลวงผู้อื่นให้เข้าใจผิด รู้ก็บอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ก็บอกว่ารู้ ไม่เห็นก็บอกว่าได้เห็น ไม่ได้ยินก็บอกว่าได้ยิน กล่าวเท็จ เพราะเรื่องของตัวเองบ้าง เรื่องของคนอื่นบ้าง เพราะสินจ้างรางวัลบ้าง นอกจากตัวเองทำแล้ว ยังชักชวนแนะนำคนอื่นให้มุสาด้วย และยินดีพอใจที่ทำสำเร็จ กรรมเหล่านี้ก็ทำให้เกิดในนรกเช่นกัน ห้า เป็นคนชอบยุยงให้คนแตกกัน ชอบส่อเสียดนินทา ให้เขาบาดหมางใจกัน คือฟังความข้างหนึ่งแล้วก็ไปบอกอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อยุยงให้เขาแตกกัน ครั้นฟังความอีกฝ่ายแล้วก็กลับมาบอกอีกฝ่ายให้เขาแตกกันมากขึ้น ตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าคนสองคอ หรือนกสองหัว นอกจากนี้แล้วยังชักชวนให้คนอื่นทำตามด้วย และยินดีพอใจที่ทำสำเร็จ คนเหล่านี้ตายแล้วแผ่นดินสูงขึ้น ตกนรกแน่นอน หก เป็นคนชอบพูดคำหยาบ ด่าทอผู้อื่นด้วยคำหยาบคาย ทำให้เขาอับอายขายหน้า เสื่อมเสียชื่อเสียง เป็นคำพูดแข็งกร้าว แสลงหูผู้ได้ฟัง กระทบผู้อื่นด้วยคำด่านานาชนิด แล้วแต่จะสรรหามาด่าเพื่อให้เขาอับอาย เป็นคำพูดที่ก่อให้เกิดความโกรธ ไม่เป็นไปเพื่อจิตสงบ นอกจากนั้นแล้วยังชักชวนผู้อื่นให้ร่วมขบวนด้วย และยินดีพอใจที่ด่าผู้อื่นได้ พวกนี้ก็ตกนรกเช่นกัน 7เป็นคนพูดเพ้อเจ้อลื่นไหลไม่ตายตัว เป็นคนพูดมากไม่ติดขัด เข้าทำนองลื่นไหลกับกอกกับกบเกลื่อนซ่อนเงื่อน ทำให้คนฟังจับอะไรไม่ได้ ว่าสิ่งที่พูดนั้นจริงๆคืออะไร เป็นคำพูดที่ไม่มีหลักฐาน ไม่มีที่อ้าง ไม่มีที่มา ไม่มีที่ไป พูดซ่อนหลักฐานบางอย่างไว้ คำพูดกับความจริงไม่ตรงกัน ประเทศใดมีคนประเภทนี้เยอะ ประเทศนั้นก็เดินไปลำบาก เพราะทุกคำพูดล้วนไร้ประโยชน์ ไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ประกอบด้วยวินัย ใช้คำพูดกลบเกลื่อนไปเรื่อยๆโดยไร้ทิศทาง เหมือนคนเอาผ้าปิดตาเดิน ย่อมเดินไม่ตรงทาง นอกจากนั้นแล้ว ยังชักชวนคนอื่นให้พูดเหมือนที่ตนพูดด้วย และยินดีพอใจในผลที่เกิดขึ้น คนเหล่านี้ก็ตกนรกได้เช่นกัน คนสี่ประเภทที่ทำชั่วด้วยคำพูดนี้ เป็นการกระทำด้วยทางวาจา พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนเหล่านี้ทำกรรมชั่วด้วยปาก ใช้ปากทำกรรม หรือเก็บความชั่วไว้ที่ปาก 8เป็นคนโลภ คิดเพ่งเล็งจะเอาของผู้อื่น คอยคิดหาวิธีทางที่จะเอาทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของตน ข้อนี้แม้จะยังไม่ได้ลงมือทำ แต่ ก็เป็นโทษของอกุศลจิต ที่เกิดจากความโลภอยากได้ของผู้อื่นแล้ว ก็ทำให้เกิดในนรกได้ ด้วยเช่นกัน 9 เป็นคนมีจิตพยาบาทมุ่งร้ายผู้อื่น คนเหล่านี้แม้นั่งอยู่เฉยๆ แต่ในใจนั้นรุ่มร้อนด้วยไฟอาฆาต แล้วก็คิดในใจอยู่ตลอดเวลาว่า ขอให้พวกนั้นจงถูกฆ่า ขอให้พวกโน้นจงพินาศ จงถูกทำลาย จงตาย จงชิบหาย จงอย่าได้ผุดอย่าได้เกิด ในใจมีแต่เรื่องเช่นนี้ นอกจากนั้นแล้ว ยังพูดชักชวนโน้มน้าวให้คนอื่นคิดเหมือนตนด้วย และยินดีพอใจที่ความในใจของตนเป็นไปตามที่คิด คนเหล่านี้ก็เป็นเหตุให้เกิดในนรกได้เช่นกัน 10 เป็นคนมีความเห็นผิด คิดว่าการให้ทานไม่มีผล เป็นของสูญเปล่า การบูชาไม่มีผล การบวงสรวงเซ่นไหว้ไม่มีผล กรรมดีกรรมชั่วไม่มีหรอก โลกหน้าไม่มีจริง พ่อแม่ไม่มีคุณต่อบุตร สวรรค์ไม่มี นรกไม่มี พระอรหันต์ไม่มี พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ความจริงแล้ว นำความจริงมาสอนชาวโลกก็ไม่มีจริง นอกจากมีความเห็นผิดด้วยตนด้วยตัวเองแล้ว ยังชักชวนโน้มน้าวให้คนอื่นเข้าใจผิดตามตัวเองไปด้วย และยินดีพอใจที่มีคนเชื่อตามตนเองนั้น คนเหล่านี้ก็มีนรกเป็นที่เกิดแน่นอน และในนรกที่ร้อนแรงที่สุดด้วย คนสามประเภทหลังสุดนี้ ทำความชั่วด้วยความคิด จิตที่คิดผิดนี้เป็นผลมากกว่าการกระทำเสียอีก ตกนรกเสวย ทุกขเวทนามากกว่า จากบุคคลทั้ง10ประเภทที่แสดงมานี้ ไม่ว่าจะทำด้วยตนเองหรือ เพียงแต่ชักชวนให้คนอื่นทำ หรือ ยินดี พอใจเห็น ดีเห็นงามกับการกระทำของคนอื่น ไปด้วยก็จัดเป็นบาปกรรม ที่ทำให้ตกนรกได้เหมือนกันทั้งหมด นี้คือกรรมที่ทำแล้วจะเป็นเหตุให้ผู้ทำไปเกิดในนรก ส่วนเหตุที่ทำแล้วจะให้ไปเกิดในสวรรค์นั้นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับพฤติกรรมเหล่านี้ การงดเว้น ไม่ทำตามบุคคล10ประเภทนี้ก็เป็น เหตุให้เกิดในสวรรค์ได้แล้ว เป็นเหมือนการหันหลัง ให้กับการทำความชั่ว แล้วโทษ ที่จะตกนรกก็ไม่มี เหมือนเราไม่ทำผิดกฎหมาย ก็ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในคุก ฉะนั้น โดยสรุปแล้วคือ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดต่อคู่ครองคนอื่น ไม่หลอกลวง ไม่มุสาไม่ว่าร้ายผู้อื่นไม่ยุยง ให้คนหวาดระแวงกัน ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดเพ้อเจ้อกลบเกลื่อนความจริง ไม่โลภคิดจะเอาของคนอื่น ไม่พยาบาทปองร้ายใครๆไม่มีความเห็นผิด เชื่อผิดผิด สิ่งเหล่านี้คือเครื่องรับประกันว่าผู้ไม่ทำสิ่งเหล่านี้เป็นผู้มีไม่มีความผิดทางการกระทำกรรมชั่ว ผลคือตายแล้วไปเกิดในสุคติภูมิในโลกสวรรค์แน่นอน จากที่แสดงมาทั้งหมดนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงคงประเมินพฤติกรรมของตนเองได้บ้างแล้ว ว่าจะอยู่ในประเภทใด สิ่งไม่ดีถ้ามันมากไปก็ขอให้เอาออก สิ่งที่ดีถ้ามันน้อยไปก็ขอให้เพิ่มขึ้น แล้วชีวิตจะไม่ไร้ผล ด้วยตัวเราเอง ขอสรุปท้ายด้วยพระพุทธพจน์ที่ยกขึ้นแสดงไว้ตั้งแต่นั้นว่า กัมหังกัมมังวิปหายะสุตังภาเวทะบัณฑิโต คนผู้ฉลาดนั้นย่อมละทิ้งกรรมดำ กรรมที่ไม่ดี กรรมที่ไม่ดีหลายเสีย แล้วทำแต่กรรมดี กรรมขาวหมดความกังวลทั้งปวงย่อมเข้าถึงความสงบได้ เทศนาปริ ในการเป็นที่ ไว้ ในการเป็นที่สิ้นสุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมมาในกันว่าด้วยตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ สมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาไว้ลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล